สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้มาถ่ายทำที่หาด โละวัก หาดแหลมปีกหาดแหลมปีกก็จะมี เป็นรีสอร์ทเป็นบังกะโลครับ มาแถวนี้เป็นหาดสวยๆงามๆเลยที่คลองทางคลองเหียทางย่าหมี ริมเลข้างกัน หาดสวยๆเลย หาดโละวัก ทางย่าหมีทางช่องลาดแถวย่าหมีคลองเหียแถวนี้มันจะ หาดจะสวยๆงามๆเลยที่หน้า ทะเลมองจากเกาะนาคามองจากภูเก็ตมาจะเห็น สวยๆงามๆบรรยากาศธรรมชาติ มีหาดงามๆเลยสงบ ถ้าใครมา ต้องมาเที่ยวมาจาก อ่าวบางโลงหรือว่ามาแถว ทางอ่าวปอทางมาทีนี้จะเข้า ทางช่องลาดหรือว่าเข้ามาทางนี้มันจะเป็น หาดสวยๆงามๆบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย มาส่วนตัวเที่ยวสบายๆมีรถ หรือว่าขี่สกูเหมาเรือมา ต้องมาเที่ยวกัน <laughs> ชีวิตหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ทุกวันนี้เราต้องหาความสุขความสบาย หาเงินหาอะไรได้มาก ปัจจัยหนึ่งก็คือเงิน ถ้าเราไม่มีเงินก็ท่องเที่ยวไปไหนมาไหนไม่ได้ เราก็ต้องมามี ปัจจัยสี่ของเรา วันนี้เราก็ออกมาหาปลาจับปูจับปลากันอย่างเคย นี่ถ้าเรามีงานนะ เรามีเงินสมเก็บเงินเก็บอะไรไว้ เราก็จะได้ไปเที่ยวไปนู้นไป บรรยากาศหรือเรามาทางภาคเหนือ ภาคอีสานช่วงนี้เป็นหน้าหนาว ถ้าเราไปเที่ยวทางโน้นเบื่อแล้วแล้วก็สะสม มีเงินเป็นทองแล้วก็หลบมาทางภาคใต้เรา มาเที่ยวทะเล บรรยากาศสวยๆงามๆ เราไปทางภาคเหนือภาคอีสานเราก็มองเห็นน้ำค้างเห็นเป็นหมอกเป็นภู มาทางภาคใต้เราก็เหมือนกันมาเห็นภูเขาภูอะไร แต่มันอยู่ในทะเลมันสวยไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ความสวยไม่เหมือนกัน นี่เราได้พบบรรยากาศหลายสิ่งหลายอย่างเราเบื่อทางน้ำแล้วก็ ดำน้ำลงไปดูปะการัง มาตกเบ็ดตกปลามี กิจกรรมให้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ธรรมชาติแต่ละอย่างนี้ประเทศไทยของเรานี่มีที่ท่องเที่ยวมากสวยๆงามๆบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย มีงบประมาณมาก็มาพักผ่อนที่เกาะยาวแล้วก็ได้ โรงแรมก็มีมาตรฐานมีโฮเทลก็มี บางมี โฮมสเตย์บ้านๆว่าคืนหนึ่งก็ไม่กี่บาท เราจะมาเที่ยวเป็นหมู่เป็นคณะ เราก็มาได้ เราเที่ยวภูเขาแล้วเราเบื่อทะเลเราก็ขึ้นไปเที่ยวบนหาด มีที่ท่องเที่ยวมากเกาะยาวอำเภอเกาะยาวของเราจังหวัดพังงา กินจะเที่ยวจะกินปูกินปลาของทะเลก็มีมากมาย <laughs> บรรยากาศดีธรรมชาติสวยๆงามๆก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย <laughs> ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ